สงกรานต์นี้อย่ามัวสาดน้ำเพลิน ระวังเชื้อโรคเข้าดวงตาด้วยนะคะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.
สงกรานต์นี้นะคะ ทุกคนเตรียมตัวเล่นน้ำกันแล้วหรือยังคะ อย่าลืมปกป้องดวงตาของเราด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำที่เราโดนสาดมาเนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะว่ามันมีเชื้อโรคอะไรบ้าง เคยมีงานวิจัยนะคะ เขาเอาน้ำพวกนี้ไปตรวจดูอะปรากฏว่าเชื้อโรคเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อโปรโตซัว เชื้ออะมีบา ก็คือแบบเป็นแหล่งรวบรวมเชื้อโรคทั้งหมดเลยอะค่ะ บางท่านเนี่ยใช้น้ำสะอาดในการเล่นอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็เอาน้ำจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ซึ่งแหล่งน้ำพวกนี้บางทีมีเชื้อโรคมาโดยที่เราก็ไม่รู้อะค่ะ พอเราเอามาสาดน้ำเล่นกันเนี่ยแล้วเผลอน้ำเนี้ยมันกระเด็นเข้าตาขึ้นมาค่ะ ก็อาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตาของเราไม่แข็งแรง บังเอิญมีปัญหาตาแห้ง หรือว่าเป็นแผลถลอกที่ตาพอดีอย่างเนี้ยค่ะ การติดเชื้อเนี่ยมันก็จะติดเชื้อได้ง่ายเลย ทีนี้พอเวลาติดเชื้อไปแล้วอ่ะมันจะก่อให้เกิดอะไรบ้างนะคะ มันก็จะทำให้ตาของเราอ่ะแดงขึ้น เจ็บขึ้น ปวดขึ้น บางคนก็ตาสู้แสงไม่ได้ มองเห็นภาพไม่ชัด บางคนก็ปวดตามากขี้ตาเยอะเลย ทั้งหมดนี้คืออาการติดเชื้อทั้งหมดค่ะ ซึ่งเราต้องรีบไปพบจักษุแพทย์โดยเร่งด่วนเลยนะคะ เพื่อทำการรักษา ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการมองเห็นภาพไม่ชัด หรือว่าตาบอดได้ค่ะ ทีนี้แล้วเราจะมีวิธีการดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองยังไง เวลาที่เราไปเล่นสงกรานต์จะได้ปลอดภัยไม่เป็นตาอักเสบนะคะ อันดับแรกเลยคือหมอแนะนำว่าควรจะใส่แว่นตาป้องกันค่ะ ถ้าเกิดว่าให้ดีที่สุดเลยอะค่ะ ก็น่าจะเป็นแว่น safety อะค่ะ เพราะว่ามันจะกันรอบทุกทิศทางเลยทำให้น้ำเข้าตาได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีสายตาค่อนข้างเยอะก็อาจจะต้องใส่แว่นนะคะ ก็พอช่วยได้บ้าง แต่ถ้าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์คนกลุ่มนี้ต้องระวังมากๆนะคะ ถ้าใส่คอนแทคเลนส์จริงๆเนี่ยก็ควรใส่แว่น safety ทับไปเลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มคอนแทคเลนส์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด ถ้าใส่คอนแทคเลนส์ pure ๆเลยแล้วไม่ใส่แว่น safety ป้องกันเนี่ยโอกาสติดเชื้อจะสูงกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ อย่างที่สองก็คือก็ต้องระวังค่ะว่าเอ่ออย่าให้ใครมาฉีดน้ำโดนตาหรือว่าสาดน้ำโดนตานะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะเล่นสงกรานต์ได้อย่างสนุกสนานค่ะ แล้วก็ปลอดภัยจากตาติดเชื้อด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลืมป้องกันหรือว่าป้องกันอย่างดีแล้ว แต่ว่าก็ยังโดนน้ำเข้าตาอยู่ดี แล้วเรารู้สึกระคายเคืองไม่สบายตาแล้วอะสิ่งแรกที่ควรทำเลยคือต้องล้างตาด้วยน้ำสะอาดค่ะ หรือถ้าให้ดีกว่านั้นควรเป็นน้ำเกลือที่ซื้อตามร้านขายยานะคะ ไม่ใช่น้ำเกลือที่ไปผสมเอาเองนะ เพราะว่าตัวน้ำเกลือเนี่ยมันจะสะอาด sterile แถมมีค่าความเป็นกลางเหมาะกับดวงตาค่ะ ดีกว่าการใช้น้ำประปา เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยสะอาดก็จริง แต่ว่าค่ากรดด่างของมันน่ะจะไม่เป็นกลางกับตา เวลาเราล้างไปก็อาจจะเพิ่มความระคายเคืองได้อีกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้า เราล้างตาแล้วอ่ะไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ต้องไปพบจักษุแพทย์ค่ะ เพื่อให้คุณหมอคอยตรวจดูว่าเรามีปัญหาติดเชื้อหรือว่าตาอักเสบอะไรไหม เขาจะได้ให้ยาหยอดมาได้อย่างถูกวิธีค่ะ แล้วเราก็หยอดยานี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ไปพบคุณหมอตามนัดค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยต่อการติดเชื้อค่ะ ก็เล่นสงกรานต์ได้อย่างมีความสุขค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.